เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิร้อยแปดเม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊กเก้าพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
ราศีตุล ราศีตุลของคนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเรามาจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า เนี้ย การงาน การเงิน ความรักของชาวราศีตุล สุขภาพด้วยเนอะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ดีหรือไม่นะครับ โอเคครับ แอดมินก็ขอให้ชาวราศีตุลนะ กำหนดจิตสำรวมจิตเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ และเดี๋ยวแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับ แอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊อ่าคุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH โคคูมิน น้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชัน ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการกรดไหลย้อน สำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวด บรรเทาอาการปวด อักเสบ ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก แก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกาย ตัวครีมซึมเข้าผิวเร็ว เย็นไม่แสบร้อนต่อผิว ไม่ทิ้งคราบ ไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊ โทร
ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสองแปด
หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้
มาดูกันนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ว่า ดวงของท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับ แอดมินก็ขออวยพรนะครับ ให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความโชคดีเข้ามาตลอดทั้งเดือนมิถุนาทั้งการงานการเงินความรักนะครับ แอดมินขอขออวยพรให้โชคดีนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลนะครับ คือไพ่ ไพ่ใบแรกไพ่ The Star อ่าไพ่แห่งดวงดาวไพ่ The Star นะครับ เดือนนี้นะครับของชาวราศีตุลนะครับทำอะไรนะ ส่วนใหญ่ก็ มักจะเป็นที่สนใจ ที่จับจ้องของคนรอบข้าง ตรงนี้ก็ต้องมองไว้สองนัยยะนะ จับจ้องที่นี้ก็คือว่าเขาจับจ้องคุณในทางที่ดี เช่น มองว่าเออ คุณเป็นคนที่ขยัน เอาการเอางาน เป็นคนที่หนักเบาเอาสู้นะครับ ขยันขันแข็งเอ้ย ต่อไปเนี่ยมีโอกาสรุ่งรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในสายงานแน่นอน อย่างที่สอง จับต้องคุณ <laughs> จับจ้องคุณหมายถึงว่าจับผิดคุณน่ะ มองคุณในเรื่องไม่ดี จับผิดว่าเฮ้ยไอ้นี่มัน มันอู้หรือเปล่า มัน มันไม่ขยัน มัน มันมีลับลมคมในหรือเปล่าตอนนี้นะครับ มันก็บอกได้เป็นสองนัยยะนะ ของชาวราศีตุลช่วงนี้ แต่เดอะสตาร์หลักๆ และการแอดมินบอกว่า ในเดือนนี้นะครับ ก็ตัวคุณเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่มักจะเป็นที่เตะตาที่จับจ้องนะครับ ของใครหลายๆคนนะ ทนายก็ จะทำอะไรก็พยายามระมัดระวังตัวคุณเอง save ตัวคุณเองให้มากๆนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบด้านงานอะไรของคุณน่ะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน จุดพลิกผัน จุดเปลี่ยนให้คุณแบบ มีโอกาสใน ด้านของหน้าที่การงานที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเปิดไพ่ใบด้วยกันนะ ไพ่ใบที่สองมันจะต่อเนื่องกับไพ่ใบแรกคือ ไพ่ใบที่สองไพ่ Eight of Swords นะ ตรงนี้ไพ่ดาบ ไพ่แปดดาบนะครับ ก็เดือนนี้นะ แอดมินบอกว่าใบแรกเนี่ยมันขึ้นมา The Star ตอนแรกว่าจะก็จะว่าแบบดีสุดๆแหละ หรืออะไรก็ต้องพูดไปตามเนื้อผ้าว่าตอนนี้ตัวคุณเนี่ย กำลังเป็นที่จับจ้องที่จับตามองของใครหลายๆคนนะ แอดมินบอกมันมองได้สองอย่างคือมองในแง่ดีแล้วก็แง่ไม่ดีนะ ความโดดเด่นนะ The Star แต่ตอนนี้ไพ่ประกอบมันขึ้นมาเป็นไพ่ของแปดดาบ Eight of Swords ตอนนี้นะครับ เขาเรียกว่าตอนนี้ตัวคุณก็ดีนะครับ เขาเรียกว่ามีคนที่ คอยจับจ้องคุณคอยจะจับผิดคุณอยู่นะ คุณอาจจะแบบเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเนี่ยแอดมินเชื่อว่านะครับ อาจจะทำอะไรดีแล้วล่ะทำอะไรดีทำอะไรด้วยความตั้งใจอาจตัวคุณเนี่ยหลายๆคนของชาวราศีตุลนะ เป็นคนที่ มุ่งมั่นทุ่มเท เป็นคนที่จริงใจในการทำงาน เป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนฝูงหลายๆอย่างนะครับ เป็นคนที่ทุ่มเทมากๆนะ แต่สุดท้ายเขาเรียกว่าเหมือนบางสิ่งบางอย่างในเดือนนี้ เรียกว่าทำบุญคุณกับคนไม่ขึ้นนะ ทำดีก็แล้วเขาก็เออจ้องจับผิดจ้อง จะจับผิดเราคิดไม่ดีกับเราคอยพูดจากระแทกกระแหน่ให้ร้ายทำให้บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่า เอ่อตัวเองไม่มีคุณค่าไร้ค่ารู้สึกว่าตัวเองแบบแม่งแบบทำอะไรก็ไม่ได้ดีสักอย่างเหมือนแบบ ทำไปเขาก็ไม่เห็นคุณค่าคุณเนี่ยคิดมากกังวลใจไม่สบายใจตอนนี้แอดมินบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ แอดมินเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเสมอถ้าคุณทำดี แบบ ตัวคุณเป็นคนดีพอแล้วเนี่ยคุณเป็นคนทำอะไรก็ดีก็ก็แล้วแต่ทำด้วยความจริงจังด้วยความสามารถเป็นคนดีอยู่ในร่องในรอยคุณไม่ต้องมาสนใจ ใครจะคิดยังไงมันเรื่องของเขาสุดท้ายเนี่ยกาลเวลามันจะพิสูจน์ตัวคุณเองนะครับของชาวราศีตุลไม่ต้องคิดอะไรมาก เดือนนี้มีงานอะไรคุณก็ทำไปก่อนนะสู้ไปก่อนมีงานเป็นพ่อค้าทำธุรกิจอะไรคุณทำให้เต็มที่ไม่ต้องไปสนใจอะไรเราบริหารจัดการชีวิตบริหารจัดการตัวเราเองให้ดีนะตรงนี้และแอดมินเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะปรากฏบังเกิดแก่คุณในภายภาคหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ ลดความกังวลใจลดความไม่สบายใจออกไปตรงนี้นะครับแล้ว ทำสิ่งดีๆให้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 มันเกิดกับตัวคุณเองทำสิ่งดีๆณปัจจุบันให้ให้มันดีขึ้นแล้วสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็น แม่เหล็กดึงดูดเข้าหาตัวคุณโอเคนะครับ เรามาต่อกันไพ่ใบที่สามไพ่ใบที่สามคือไพ่ ไพ่ใบที่สาม ไพ่เมื่อกี้ไพ่แปดดาบใบที่สองใบที่สามนี่แปดถ้วยนะนะตอนเนี้ยสภาวะจิตใจของคุณน่ะของชาวราศีตุลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยอย่างที่บอกเบื่อหน่ายเบื่อกับสิ่งทุกอย่างนะ ทำดีก็ไม่เห็นคุณค่าทำอะไรไปก็มีแต่คนคอยจ้องจะจับผิดเนี่ย คุณรู้สึกจะเบื่อตัวเองแล้วเกินบางทีเนี่ยคุณก็อยากจะออกไปไหนไกลๆอยากออกจากงานประจำไม่อยาก รับผิดชอบภาระหน้าที่ต่างๆแล้วนะเบื่อหน่ายเซ็ง เบื่อกับชีวิตอยากจะไปให้พ้นกับตรงนี้นะครับยังไงก็ สู้ๆก่อนนะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับชีวิตคนเรามันต้องดำเนินต่อไปชีวิตคนเรามันต้องสู้ต่อไปนะแอดมินบอกแค่ตรงนี้แหละนะครับ คุณจะเบื่อจะหน่ายไงสุดท้ายเนี่ยคุณหลีกหนีจากความจริงไปแล้วคุณก็ต้องกลับมาเจอกับความจริงจริงป่ะแอดมินพูดถูกไหมกลับมาสู้กับความจริงกลับมาเผชิญกับความจริงชีวิตมันต้องสู้ต่อไป เราไม่สู้ก็ได้ต่อเมื่อวันใดวันใดวันหนึ่งที่เราหมดลมหายใจแล้วเราตายไปแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้วแต่ตอนนี้เราต้องสู้ต้องดิ้นรนอยู่ฉะนั้น อยู่ให้มีความสุขแอดมินยังมีธรรมะตัวหนึ่งนะครับ เป็นธรรมะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงเคยบอกว่าถ้า คนรอบข้างหรืออะไรที่แม่งมองเราไม่ดีนะหรือคิดอะไรไม่ดีใช้คำนี้คำเดียวท่องในใจ บอกว่าช่างมันช่างแม่งมันไม่ต้องสนใจช่างแม่งช่างมันตรงนี้แหละ บอกกับตัวเองไว้เราก็ ฝึกปฏิบัติภาวนาอันนี้แอดมินแนะนำนะครับภาวนาอยู่กับอานาปานสติลมหายใจก็ได้เอาแอดมินขอสักวันละสิบนาทีสิบห้านาทีให้จิตสงบและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรไปนะครับลองทำตรงนี้ดูนะให้ใจเราสบายใจเราสงบใจเรานิ่งๆแล้วแผ่เมตตาไปนะครับ เราบอกเลยว่าเราจะ เอ่อเป็นผู้ที่คิดเป็นผู้ที่ทำคิดดีพูดดีทำดีจะไม่ คิดร้ายหรือเบียดเบียนกับผู้ใดนะใครที่คิดไม่ดีกับข้าพเจ้าก็ขอให้เขาจงสำนึกได้จงคิดได้และอย่ามีเวรมีแล้วอย่ามีเวรมีกรรมกับกันเลยนะครับ สู้ๆนะถ้าเหนื่อยนักก็ หาเวลาหาโอกาสไปพักผ่อนก่อนแล้วแบบเออใจเราสบายเนี่ยตัวคุณก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่มาสู้ชีวิตใหม่นะอย่าท้อแท้นะครับแอดมินก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เรามาต่อกันไพ่ใบที่สี่เลยต่อเนื่องเลยใบที่สี่ของชาวราศีตุลเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบที่สี่ไพ่ The Fool นี่แหละ ตัวตนของคุณตอนนี้ที่คิดเอาไว้ก็คือแบบอยากจะปลดปล่อยไพ่มนุษย์เจ้าสำราญนะ อยากจะปลดปล่อยไม่อยากจะสนใจอะไรรอบข้างอยากจะไปนู่นมาอยากจะไปเที่ยวนู่นอยากจะไปทำนี่แบบ ทิ้งปัญหาทิ้งภาระทิ้งเรื่องราวต่างๆไว้ข้างหลังแอดมินแนะนำเลยก็ได้นะไปพักผ่อนเถอะช่วงนี้ ถ้าลาเรื่องงานเรื่องอะไรได้เราราศีตุลนะไปพักผ่อนไปอะไรนะครับ ถ้าสมมติว่าชีวิตตอนนี้ช่วงนี้มันวุ่นวายมากๆไปพักผ่อนไปทะเลก็ได้ ไปภูเขาก็ได้ไปเที่ยวรีสอร์ทไปอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ได้หรือจะให้ดีถ้าบางคนโอเคไม่อยากไปเที่ยวไหนนะครับมีเวลาลองเอาเวลาไปปฏิบัติธรรมสักหน่อยนะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันก็ยังระบาดอยู่แล้วก็พยายาม save save ตัวเองแล้วกันนะอย่าแบบแอดมินแล้วกันแอดมินเนี่ยก็ ติดเหมือนกันนะก็ต้องเก็บตัวไปที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่แล้วที่ว่าเออทำละ เอ่อดูดวงได้ไม่ครบก็ติดต้องแอดมินต้องไปกักตัวที่ ที่สถานที่นะครับสักสิบวันนะแบบนี้ยังไงก็ลองระมัดระวังตัวด้วยนะไปพักผ่อนไปอะไรได้นะครับให้ใจเราโล่งๆใจเรามันมีความมั่นคงสบายอกสบายใจแล้วกลับมาลุยงานต่อนะ มาต่อกันไพ่ใบที่ห้าเลยมา เนี่ยแอดมินเปิดมาเนี่ย ของชาวราศีตุลเดือนนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบมันยังไม่มีบอกเรื่องการงานการเงินเลยนะมันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจของชาวราศีตุลนะที่มีความว้าวุ่นใจไม่สบายใจหนักอกหนักใจเนี่ยใบที่ห้าเนี่ยไพ่ The Hermit อ่าถ้าจะบอกเนี่ยเป็นไพ่ จะบอกเป็นไพ่ฤาษีก็ได้ไพ่ของนักบวชผู้โดดเดี่ยวก็ได้ตอนเนี้ยอยากจะบอกราศีตุลคือช่วงเนี้ย เอาเวลาให้อยู่กับตัวเองนะครับไปพักผ่อนไปปฏิบัติธรรมไปไหว้พระไปอะไรก็ได้ให้ตัวเองสบายใจรู้สึกว่าจิตใจเราสดชื่นจิตใจเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเริ่มงานใหม่โอเคป่ะกลับมาเริ่มงานกลับมาเริ่มต้นชีวิตได้ใหม่กลับมาสู้ชีวิตได้ใหม่ตรงนี้มันแนะนำมานะตรงนี้นะครับลองหาเวลาดู เนี่ยเปิดมาห้าใบนะครับยังไม่มีบอกเรื่องงานเลย บอกแค่สภาพบอกแค่ว่าสภาพแวดล้อม สภาวะการณปัจจุบันที่เอ่อเจ้าตัวชาวราศีตุลต้องเจอเนี่ยตอนนี้แอดมินบอกว่าไปพักผ่อนนะครับ หาเวลาไปปฏิบัติสวดถ้าไปถ้าถ้าไม่ไปไหนอยู่บ้านก็ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมที่สำคัญที่สุดคือการนอกจากสวดมนต์แล้วเนี่ยคือการนั่งสมาธิเจริญภาวนาและแผ่เมตตาอันนี้แอดมินยังไม่ต้องพูดมากนะครับลองไปหาศึกษาใน YouTube เอาก็ได้ว่าเรามีจริตด้านไหนแล้วก็เอาที่ตรงนั้นทำไปนะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรและคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรานะครับ ให้เขาคิดได้เกิดดวงตาเห็นธรรมนะ ก็เรียกว่าโอโหสิกรรมให้กับกันโอเคนะครับมาเรามาต่อกันใบที่หก ใบที่หก ไพ่เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles อ่ะเรามาอยู่เรื่องการเงินนิดนึงไพ่เจ็ดเหรียญ การเงินของชาวราศีตุลนะครับก็ยังถือว่ายังมี เงินจับจ่ายใช้สอย ภาระความรับผิดชอบยังไม่ยังไม่ยังไม่ถึงกับวุ่นวายมากนะครับ การเงินยังมีใช้อยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าช่วงนี้น่ะตัวคุณจะไม่ได้ร่ำรวยมากไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไรก็แล้วแต่แต่ตัวคุณก็ยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยากกินอะไรก็ได้ซื้อกินนะครับอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆก็สามารถซื้อได้ตามอัตภาพตัวเองนะครับแบบว่า แบบว่าไม่ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ้งเฟ้อไม่แบบ แบบแบบไม่ใช้เงินเติบจนเกินไปเนี่ยคุณก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะดูแลตัวคุณเองดูแลแฟนดูแลครอบครัวคุณได้อยู่นะครับไม่มีอะไรแต่ตอนนี้เรื่องที่มันวุ่นวายมันเกิดจาก ในออฟฟิศในที่ทำงานในองค์กรของตัวคุณเนี่ยนะครับเจอแรงกดดันต่างๆคนที่มองคุณด้วยสายตาที่ไม่ดีมันทำให้คุณรู้สึกกดดันรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอยากจะหลีกหนีทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ แต่ยังไงคุณก็ต้องแบบสู้กับความจริงตอนนี้นะครับการเงินคุณก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะเก็บเงินเก็บทองไปอยากกินอะไรก็กินอยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากทำบุญอะไรก็ทำนะครับ หาเวลาให้กับตัวเองหาความสุขให้ตัวเองบ้างนะปลดปล่อยสิ่งที่มันรกสมองนะครับ อย่าไปกังวลอย่าไปอะไรอย่าไปวิตกเกินเหตุตรงนี้แอดมินก็เตือนไว้นะ เรามาต่อใบที่เจ็ด ใบที่เจ็ดอ่ะเรามาเข้าสู่เรื่องการงานได้หนึ่งแอดมินมองว่าการทำงานการงานของคุณของชาวราอ่าชาวราศีตุลแอดมินว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงนะ ลักษณะที่คุณแบบอ่าโดนเพ่งเล็งหรือโดนหมั่นไส้ตรงนี้ที่แอดมินดูว่าชาวราศีตุลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น เอ่อเป็นดวงแห่งคนที่มีความยุติธรรมไงเป็นคนที่มีความยุติธรรมมีคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เอ่อผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกบางทีคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบคุณอาจจะมองคุณด้วยความหมั่นไส้พูดจาให้ร้ายอะไรแต่การทำงานของคุณแอดมินมองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานดีมากเลยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสายงานสายอาชีพด้วยแต่คุณต้องทนให้ผ่านแรงกดดันไปได้แรงคนที่มองคุณไม่ดีต่างๆคุณไม่ต้องสนใจหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรคุณทำตรงนั้นไปและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จในตัวของมันเองนะครับตรงนี้เดือนนี้หาเวลาพักผ่อนนะ หรือถ้าลาได้ก็ลาแต่ถ้าลาไม่ได้ก็หาเวลาวันหยุดเนี่ยไปไหว้พระ ไปสวดมนต์ภาวนาไปทำสังฆทานทำบุญก็ได้แผ่เมตตาให้ใจคุณมัน มันล่มๆคุณถือว่าสร้างบุญสร้างบารมีให้ตัวเองนะครับ เรามาต่อกันไพ่ใบที่แปด ไพ่ใบที่แปดไพ่ Eight of Pentacles อ่ะต่อไปการเงินของคุณนะครับจะมีช่องทางทำมาหาหาหากินได้มากขึ้นไพ่แปดเหรียญนะครับจะมีเพื่อนฝูงนะครับคอยให้คำแนะนำคอยบอกต่อคอยให้การช่วยเหลือคนที่เขาแบบมีความจริงใจกับคุณน่ะชาวราศีตุลนะครับ <coughs> จะคอยให้การช่วยเหลือแนะนำเรื่องเรื่องงานเรื่องเงิน หรือไม่บางคนอาจจะมีโอกาสเรื่องงานใหม่ก็ได้เริ่มต้นงานที่ใหม่ไพ่แปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินที่ดีอย่างหนึ่งเรียกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความตัวคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมาก ไปที่ใดองค์กรก็ต้องการตัวคุณนะครับตรงนี้มันมี <coughs> ขออภัยครับ ตรงนี้มันมีบ่งบอกมานะครับ คุณอาจจะได้งานใหม่เร็วนี้ก็ได้นะ อาจจะมีเพื่อนฝูงคนรู้จักมาแนะนำงานที่มีความมั่นคงกับงานที่เก่างานที่ดีสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่ดีก็เป็นไปได้ในช่วง หลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วนะครับลองลองลองดูนะแต่อย่าเพิ่งไป ลาออกไปอะไรตรงนี้เราดูดูไปก่อนนะครับถ้ามันงานมันดีอะไรมันเริ่มโอเคเนี่ยคุณลุยเต็มที่ไปเลยนะครับตรงนี้การเงินของคุณเนี่ยก็จะเริ่มมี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 ช่องทางมากขึ้นช่องทางหาเงิน บางคนอาจจะเริ่มต้นทำกิจการก็ได้หรือบางคนเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยอยากอาจจะออกไปหา ทำค้าขายทำกิจการส่วนตัวได้ไหมไพ่แปดเหรียญได้นะครับคุณทำได้อยู่แต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่าไปรีบร้อนอะไรมากถ้าไปรีบร้อนไปอะไรเนี่ยถ้ามันเกิดพลาดพลังขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เสียดายเงินเสียดายเวลาเสียดายโอกาสตรงนี้ทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปตรงนี้นะครับ เรามาต่อใบที่เก้าไพ่ใบที่เก้าคือ ไพ่ใบที่เก้าเห็นไหม ไพ่สิบถ้วยอ่า ten of cup นะ ถึงแม้ว่า คุณจะเจอคนคิดไม่ดีอะไรต่างๆนะครับเจอคนคิดไม่ดีคนหวังไม่ดีกับคุณเนี่ยคอยพูดจาให้ร้ายแต่ ไพ่สิบ สิบถ้วยเนี้ยแอดมินมองว่าด้านความรักของคุณถือว่าดีนะชาวราศีตุลคุณมีคนรักที่คอยอยู่เคียงข้างมีคนรักที่คอยให้กำลังใจคอยจับมือเคียงข้างไปกับคุณอยู่ไม่ทอดทิ้งคุณสู้กันต่อไปและอนาคตคุณถ้าคุณไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ซะก่อนอนาคตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากไพ่สิบถ้วยแอดมินแอดมินบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับอย่ายอมแพ้อย่าย่อท้อสู้ต่อไปเหนื่อยเราพักนะ ตรงนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวการเงินดีแอดมินแอดมินบอกให้เลยก็ได้จะมีการเงินมีช่องทางมีลู่ทางดีช่วงนี้ก็เหนื่อยๆหน่อยนะครับทนฟันฝ่าให้มันผ่านช่วงเดือนนี้ไปก่อนนะ เรามาสรุปเอาใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบ ไพ่ใบที่สิบคือ โอ้ไพ่ The Sun นะทุกอย่างย่อมมีหนทางมีแสงสว่างมีความหวังเสมอ The Sun นะครับ ก็ไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วต่อไปก็ตัวคุณจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ไอ้สิ่งไหนที่มันไม่ดีสิ่งไหนที่มันบั่นทอนคุณศัตรูหมู่มารไอ้มิตรที่ไม่ดีเขาก็จะแพ้ภัยของเขาตัวเองไปสุดท้ายคุณก็จะชนะทุกสิ่งนะครับทั้งการงานการงานคุณก็จะดีต่อไปอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ เจอสังคมใหม่ๆ การเงินก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ความรักก็ มีครอบครัวคอยให้การทำนุบำรุงคอยช่วยเหลือนะครับตรงนี้ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายนะครับไพ่ยิปซีทั้ง สิบใบนะ ของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก่อนจบทั้งนี้แอดมินนะครับก็ ขออวยพรจากใจนะครับอวยพรเลยว่าขอให้ ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งหน้าที่การงาน การเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคทุกเรื่องนะครับ ขอให้มาลายหายไป รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรมครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ